ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 1,080 บาทนั่นเองนะ เรามาลองสุ่มกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง <sighs> เรามาลุ้นกันดีกว่า กดเลย 10 ที โอ้โห อะไรครับเนี่ย มาเลย เรียกได้ว่าตอนนี้คือแบบผมฟาร์มเงินมาได้ 2,800 แล้วนะ น่าจะเปิดได้สัก3ที ผมฟาร์มจนแบบตัวผมใหญ่มากแล้ว เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ นี่เป็นคลิปเก็บตกที่โคตรเหนื่อยเลยนะเนี่ย ไหนได้นะ โอ้โห ได้ epic มา2ตัว แต่ไม่อยากได้ฮะ ไม่อยากได้ตัวนี้ อยากได้ทีวี ขอเธอะ ตัวนึงอีกตัวนึงขอร้อง นี่ไง โอเค รอบสุดท้ายจริงๆแล้ว รอบสุดท้ายจริงๆ ขอเถอะ เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว เราก็ได้มันมาแล้วทุกคน ไททันทีวีแมน แหลมเลยฮะ